สวัสดีครับพบกันแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้ก็มีน้องช้างมาร่วมงานนะครับกินเลี้ยงวันเกิดบุฟเฟ่นะครับผมเนาะ ฉลองวันเกิดของคุณแม่ FC นะครับผมวันนี้นะครับลักกี้ก็แต่งชุดมาด้วยนะครับมาร่วมงานด้วยนะครับนี่ก็คุณยายทองคูณนะครับ สวยๆนี่ก็ชุดเหลืองนะครับ คุณยายบัวลอยนะครับผมโอ้ยสวยงามมากๆเลยนะครับ คุณยายนะครับ ชุดสวยๆลักกี้จะไปดึงชุดคุณยายหรือเปล่าลักกี้ นี่นะครับมาร่วมกิจกรรมกันหลายเชือกเลยนะครับ วันนี้ก็มีแต่งตัวสวยๆกันหลายเชือกเลยนะครับ วันนี้นะครับเนาะ ใส่ชุดมาร่วมงานนะครับ แสดงความยินดีกับวันเกิดนะครับ วันคล้ายวันเกิดเนาะ ของคุณแม่ FC นะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ <coughs> ลักกี้ ชุดกี้ ยังไม่ได้ทานนะครับ เดี๋ยวก็รอนะครับ ถึงเวลานะครับก็จะพาน้องช้างนะครับ ทั้งสองเชือกนะครับ ทั้งหลายเชือกนี้นะครับ ผมเราไปกิน ผลไม้ที่เตรียมไว้นะครับ เป็นหญ้าแล้วก็ผลไม้นะครับเนาะ มารวมกินด้วยกันนะครับ เป็นงานเลี้ยงเนาะรวมฉลองกินด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ ผม มีแต่รุ่นใหญ่นะวันนี้นะครับ รุ่นใหญ่ รุ่นคุณยายนะครับลักกี้นะครับ มีหลายเชือกนะครับ นี่ก็น้องขวัญนะครับ น้องแอนนะครับ ทางนู้นก็ น้องดอกแก้วนะครับ ทางดอกแก้วนะครับ เสาห้าเนาะ พร้อมซับนะครับ กี่ ป้ากี้ ลักกี้ฉาคุณยายหรือเปล่า <laughs> คุณยายชนสวยนะครับ ยืนหมอบอยู่ทางนี้นะครับ ชุดสวยๆนะครับ คุณยายนะครับ ผมเนาะ น้องแอน น้องแอน ดูน้องแอนนะครับนู่นนะครับ ยาวทางหนึ่งนะครับ ลักกี้ ไม่ค่อยได้ใส่ก็จะ แบบ จักรจี้นะครับผม เดี๋ยวก็จะพาไปกินนะครับ ผลไม้ที่เตรียมไว้นะครับ ถึงเวลานะครับเนาะ โอเค ลักกี้เต้นแล้ว ดูแต่ละเชือกนะครับ เรากินผลไม้ ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะได้ไปทานผลไม้ร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับผม นี่นะครับถึงเวลากินแล้วนะครับวันนี้นะครับผม ร่วมกินด้วยกันนะครับวันนี้นะครับ บุฟเฟ่ช้างนะครับบุฟเฟ่ช้างนะครับผมวันงานวันเกิดนะครับผมเนาะ ประชันความงามกันนะครับวันนี้ครับประชันความงามกันเลยนะครับผม หลายเชือกนะหลายเชือกนะครับ ประชันความงามกันเนาะวันนี้สวยงามนะครับใครสวยกว่ากันเนาะ กินก่อนแล้วที่บอกว่าขอหิวก่อนนะกินก่อนนะครับผม คุณยาย คุณยายอร่อยไหมคุณยาย คุณยายบอกว่าอร่อยนะครับ คุณยายบัวลอย ยายบัวลอยกับลักกี้นะครับยืนนิ่งกินเลยนะครับผมไม่กระดิกแล้วนะครับไปไหนแล้วนะครับไม่ไปไหนแล้ววันนี้ อ้าวมีเงาะด้วยนะครับมีเงาะ กินใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวติดคอ สวยงามกันทุกเชือกนะครับวันนี้นะครับผมเนาะ มาร่วมฉลองนะครับงานวันเกิดของคุณพ่อท่านนะครับผมเนาะ ก็ขอให้ท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับที่มาเลี้ยงนะครับ น้องๆช้างนะครับที่ตกงานนะครับผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผมเนาะ ใหญ่กว่าเพื่อนคือลักกี้นะครับ มองง่ายๆนะครับลักกี้จะใหญ่ สูงน้องแอนรถถังนี่แอนกับรถถังกับลักกี้นะ แอนจะไม่สูงนะครับแต่อ้วนเท่าๆกันนะครับ คุณยายจะไปไหนนะคุณยาย ทางนี้ก็กินนะ ดูนะครับ สังเกตดูเรารถลักกี้นะครับ อยู่ข้างหลังขาหลังนะครับ ไม่ไว้ข้างหน้านะ กินก็วางไว้ข้างๆนะครับผมเนาะ ดูแต่ละเชือกนะครับตั้งหน้าตั้งตากินก่อนครับหิวนะครับตอนนี้ สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe น้องด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องนะครับขอบคุณมากครับ